ในยุคหนัง สามสิบห้า มม สโคปภาคเสียงในฟิล์มแบบภาพที่เห็นอยู่นี้นะครับ เรามักจะเห็นพิภพ ภู่ภิญโญนะครับในบทบาทที่ต้องโกนหัวโล้นแบบนี้แหละครับคนที่อยู่ ซ้ายมือนะครับส่วนขวามือนั้นสมบัติเมธานีครับนี่จากเรื่องเสือน้อยนะครับ เป็นฟิล์ม สามสิบห้า มม ฉายตามสภาพฟิล์มที่ได้มานะครับสีก็จะเป็น แบบนี้แหละครับยังไม่ได้แก้สีแต่วันนี้เราจะให้ดู พิภพ ภู่ภิญโญสมัยที่เล่นหนัง สิบหก มม สมัยนั้น ยังไว้ผมทรงตาม ปกตินะครับ วันนี้จะตัดมาจากหนัง สิบหก มม สองเรื่องนะครับนี่แหละครับคุณพิภพ ภู่ภิญโญสมัยที่ยังไม่โกนหัวนะครับภาพนี้จากเรื่อง เมขลาปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับเป็นหนังที่คุณเชิดทรงศรีกำกับไว้นะครับแล้วก็คุณพิภพ ภู่ภิญโญนี่เล่นหนังให้คุณเชิดตั้งแต่เรื่องแรกเลยนะครับ ก็มีหลายเรื่องนะครับแต่ว่าภาพจากเรื่องนี้เป็นฟิล์มที่ค่อนข้างชัดนะครับผมก็เลยนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อที่จะ ให้ท่านเห็น คุณพิภพ ภู่ภิญโญสมัยที่เล่นหนังในยุคแรกๆนะครับไม่โกนหัวนะครับจนถึง สองพันสิบ ก็ยังไม่โกนหัวนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ สองพันสิบสี่ แต่ว่าตอนนี้มาดูฉากคิวบูนะครับคุณ พิภพนะครับกำลังใส่เสื้อขาวนะครับกำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับคุณสมบัติเมธานีนะครับเห็นไหมครับอึ๊บอ๋อเดี๋ยวครับคุณพิภพล้มไปแล้วครับหยิบปืนได้ ก็ถูกเหยียบขานะครับคุณสมบัติเหยียบขาทะเบียนรถสวยนะครับคือคุณพิภพนะครับ นะครับต่อยไปนะครับ แล้วก็จะมีอีกเทคหนึ่งนะครับกำลังจะยิงแล้วก็ถูกขว้างมีดใส่นะครับดูคุณพิภพ ภู่ภิญโญนะครับ แล้วก็เรื่องนี้นะครับเป็น สองพันสิบสี่ นะครับเรื่องลูกยอดนะครับ คุณพิภพก็ไว้หนวดไว้เครามากขึ้นนะครับคู่กับคุณบูวิบุญนันท์นะครับตอนนี้ก็มานั่งคุยกับคุณวาสนาชลากรนะครับ เรื่องนี้อีกสี่ปีนะครับก็ ยังไม่โกนหัวนะครับ คุณพิภพ ภู่ภิญโญ เอาเช็ค เอาจดหมายมาให้คุณ วาสนานะครับเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องแรกของพระเอกกรุงศรีวิไลนะครับเรื่องลูกยอดนะครับเราก็ได้ฟิล์มมานะครับแต่ยังไม่มีบทพากย์นะครับก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับก็เก็บไว้ก่อนนะครับ วันนี้มาดูเฉพาะคุณพิภพ ภู่ภิญโญนะครับ ในสมัยที่เล่นหนังแล้วก็ยังไม่โกนหัวนะครับจริงๆเล่นเป็นพระเอกมาด้วยนะครับในหนังที่ค่อนข้างเก่ากว่านี้นะครับแต่ว่า ไม่มีฟิล์มครับวันนี้ก็จะเสนอคุณพิภพ ภู่ภิญโญให้ท่าน ดูในลักษณะอิริยาบถหนึ่งนะครับที่เรามักจะไม่คุ้นนะครับ สมัยแต่ก่อนต้องคุ้นหัวนะครับเอามือยีหัวนะครับแล้วก็ปุ้ง แล้วก็พูดเสียงยียวนกวนนะครับเป็นสิ่งที่เราจดจำนะครับนั่นเป็นยุคหนัง สามสิบห้า มมนะครับแต่ถ้าเป็นยุค สิบหก มมแล้วคุณพิภพยังไม่โกนหัวนะครับนี่คุณกรุงศรีวิไลครับกับหนังเรื่องแรกลูกยอดนะครับ ก็จะเข้ามานะจับชู้นะครับ เจอคุณพิภพนะครับก็แอบเข้าไปก่อนนะครับห้องสามสามแปดนะครับเข้ามาในห้องได้ คุณพิภพเข้ามาข้างหลังนะครับแล้วคุณกรุงก็ อุ๊บโอ๊ะอุ๊บโอ๊ะเห็นนะครับ เรียบร้อยครับ ผู้ร้ายต้องสลบเร็วหน่อย